I think what we're seeing is
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี ทิศทางของการทำงานของรัฐบาลหลังน้ำลดนะครับ ก็คงจะไม่ง่าย เหมือนกับในช่วงน้ำท่วม เพราะว่าในช่วงน้ำท่วมเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าภารกิจในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมมันยากเย็นก็จริง แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยภารกิจมันชัดเจนก็คือทำสิ่งเดียวแล้วทำให้ จบให้สิ้นนะฮะทำให้น้ำลด ระบายน้ำ ทำอย่างเป็นธรรมช่วยเหลือประชาชนที่เป็นเหยื่ออุทกภัยธรรมชาติครั้งใหญ่นั่นคือภารกิจใหญ่ของรัฐบาลในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องนั้นแล้วถ้านายกรัฐมนตรีสามารถทำเรื่องนั้นได้สำเร็จเนี่ยก็จะได้รับความ นิยมชมชอบจากประชาชน ซึ่งผมถือว่าผ่านไปแล้วเนี่ยเหตุการณ์น้ำท่วมถึงถึงแม้ว่ายังมีบางพื้นที่ น้ำยังไม่ลดเนี่ยนะฮะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยสำหรับสื่อมวลชนเรื่องนี้ผ่านไปแล้ว แล้วก็ให้เกรดรัฐบาล พอผ่านแล้วกันพอผ่านแล้วกันเพราะถือว่าเป็นอุปสรรค แรกสำหรับรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจริงๆนะครับ แล้วก็ให้เกรดผ่านแต่ว่าแน่นอนก็มีจุดบกพร่องในบางส่วนบางช่วงบางตอนจริงๆแล้วเป็นจุดบกพร่องสำหรับทั้งกทมและรัฐบาลด้วยแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วก็สามารถมองกลับไปได้ว่าโอเคสอบผ่านแต่ว่าในอนาคตหวังว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย จะไม่มีปรากฏการณ์อุทกภัยธรรมชาติแบบเดียวกัน อยู่ที่ว่ารัฐบาลนี้จะนำข้อเสนอของทั้งเกาหลีใต้ทั้งเนเธอร์แลนด์ทั้งญี่ปุ่นไจก้า ทั้งผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทย มาปฏิบัติเพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาในการระบายน้ำในปีหน้าแบบที่เคยได้มีในปีนี้หรือเปล่าถ้าทำตามแผนการต่างๆนะวางระบบให้ดี ในที่สุดแล้วก็ต้องหวังว่าในปีหน้าจะดีกว่าปีนี้แล้วก็ถือว่ารัฐบาลสอบผ่านแต่ถ้าปีหน้าน้ำท่วมเหมือนกันรัฐบาลก็ต้องไปตามน้ำนะครับถ้าปีหน้าน้ำท่วมเหมือนกัน คราวนี้ถ้าดูการทำงานของรัฐบาลณเวลานี้เนี่ยภารกิจต่อไปคืออะไรจริงแล้วก็ประเมินได้หลายมุมนะครับถ้าคุณไปดูหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะฮะก็มาเลยฮะ ภารกิจถัดไปคือถอดบัญชีดำ สำหรับอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณไทยโพสต์ก็มาแนวนี้เลยบอกว่าตกลงแล้วเนี่ย นี่เป็น สิ่งที่รัฐบาลเริ่มทำแล้วก็คือ คืนพาสปอร์ต ไทยให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณแล้วก็มีผล ไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมมาแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับสื่อที่กำลังเล่นรัฐบาลเนี่ยเขาก็มองเลยว่ารัฐบาลก็เดินหน้าลุยในการช่วยเหลืออดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณ แต่ว่ามองจากอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะฮะผมคิดว่ารัฐบาลก็เริ่มเดินหน้าในเรื่องที่สำคัญสำคัญซึ่งเป็นเรื่องที่ฐานเสียงนั้นเรียกร้องมานาน ชัดเจนล่าสุดเนี่ยว่า น่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อย่างจริงจัง อย่างจริงใจ ก็คือจะมีการผลักดันเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรี ไม่ในช่วงปลายปีนี้นะฮะถ้าไม่ทันในเดือนธันวาคมก็จะเป็นช่วงต้นปีหน้า เสร็จแล้วก็ต้องมีการนำ ร่างการแก้ไขมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน นะเข้าสู่การพิจารณาของ สภาผู้แทนราษฎรซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการตั้งสสร เจ็ดสิบเจ็ด คนมาจากแต่ละจังหวัดนะครับซึ่ง ในส่วนนั้นก็คือจะมาจากการเลือกตั้ง ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการนักวิชาการอีกยี่สิบคน ก็จะมาจากการคัดกรองโดยสภาอาจจะมาจากการคัดกรองโดยสมาชิกวุฒิสภาก็ได้ รวมทั้งหมดก็จะเกือบถึงหนึ่งร้อยคนในการที่จะมีบทบาทเป็นสสรชุดใหม่ยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเลย ก็นี่อย่างน้อยผมหวังว่าที่นายแพทย์เหวงโตจิราการที่เขาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลนั้นจะทำจริงๆตามที่หมอเหวงได้เปรยไปแล้ว ซึ่งก็หวังว่าจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบที่จะทำให้ ประชาธิปไตยนั้นเป็นจริงในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเอาจริงในเรื่องนี้หรือเปล่า นอกเหนือไปจากนั้นนะครับถ้าให้ผมมองไปถึงช่วงปลายปีนี้ต้นปีหน้าอีกภารกิจหนึ่งของรัฐบาลยังไงยังไงตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ของประมวลกฎหมายอาญามันอยู่ในข่าวทุกวันนะฮะมันอยู่ในข่าวทุกวันแล้วมันประเด็นที่ในที่สุดแล้วเนี่ยเริ่มมีการถกเถียงกัน ในสังคมแล้วนะฮะ ถามว่าองค์กรระหว่างประเทศ ยู เอ็น Asian Human Rights Commission อี ยู และในที่สุดมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาเนี่ย แต่ละองค์กรแต่ละประเทศเขาก็แนะนำจริงเมื่อก่อนมีมีอีกหลายประเทศก่อนหน้านี้มีข้อเสนอจาก นอร์เวย์ด้วยซ้ำไปนะฮะที่แนะนำให้ไทยไปนั่งประเมินดู ว่ากฎหมายหมิ่นที่มีอยู่นั้นมันไปริดรอน สิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หากรัฐบาลนี้จะเอาจริงเอาจังอย่างจริงใจ ก็สามารถทำได้ มีโมเมนตัมให้ทำเหมือนกันแล้วก็มีแรงสนับสนุนจากหลายกลุ่มหลายองค์กรมากขึ้นเรื่อยๆทั้งใน และในต่างประเทศก็อาจจะเป็นอีกภารกิจหนึ่ง นะครับท่ามกลางภารกิจของกระทรวง ไอ ซี ที และรองนายกรัฐมนตรีเฉลิม ที่จะต้องพิสูจน์ในเรื่องของความจงรักภักดีนั้นก็ก็ทำไป ตามที่ต้องทำใช่ไหมในส่วนของฝ่ายกฎหมายก็ต้องแก้ไขในเรื่องที่ต้องแก้ไข ผมเห็นหนังสือพิมพ์ ในเรื่องนี้เนี่ยผมเห็นหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เช้าวันนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันมันสะท้อนถึงบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความเป็นไทยอยู่ตอนนี้ คล้ายๆที่คุณสุริยะใสพูด บางกอกโพสต์เนี่ยบนหน้าปกเขาจะมีเรื่องคดีของคุณดาตอร์ปิโดถูกจำคุกสิบห้าปีเนี่ยนะฮะ ข้างๆเนี่ยจะมี เรื่องเกี่ยวกับกลุ่ม Royalist นะฮะซึ่งเข้ามา พยายามที่จะเน้นย้ำถึงเรื่องของความสำคัญของกฎหมายหมิ่น กลุ่มสยามสามัคคี คือผมเห็นข่าวนี้ผมก็เข้าใจว่าโอเคเขาให้ความสำคัญให้น้ำหนักกับข่าวนี้ แต่ว่าที่ผมบอกว่านี่สะท้อนถึง ถึงสังคมไทยตอนนี้ก็คือว่าหน้าปกเนี่ยข้างหน้าเนี่ยพูดง่ายๆเวลาพูดคุยกับคน แบบที่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ข้างในเนี่ยบทบรรณาธิการของบางกอกโพสต์ เยี่ยมเลยฮะ บทบรรณาธิการของบางกอกโพสต์ภาษาอังกฤษในวันนี้อยู่ข้างในเนี่ยนะฮะ เยี่ยมเลย พูดถึงกระบวนการยุติธรรมของไทยซึ่งตอนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ แล้วเป็นกระบวนการยุติธรรมของไทยซึ่ง บางครั้งนั้น out of touch out of touch กับความเป็นจริงในโลกยุคนี้สมัยนี้ นะเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจคือว่าลึกๆเนี่ย หลายคนก็มองว่า มันจะต้องมีการปฏิรูปกฎหมายบางเรื่องที่ริดรอนสิทธิ์ลึกๆจะต้องมีการ เปลี่ยนมุมมองของผู้ที่มีอำนาจในกระบวนการยุติธรรม แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยบนข้างหน้าเนี่ยเขาจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ตรงๆนะครับ ในเรื่องนี้ผมแนะนำให้ไปอ่านบทความ ในหนังสือพิมพ์มติชนนะฮะผมนั่งอ่านอยู่เมื่อกี้ผมก็ปลงไม่ตกเหมือนกัน มติชนเนี่ยลงเหมือนคมชัดลึกลงให้ลงให้ท่านโฆษกของศาลยุติธรรม แต่เต็มๆเลยนะฮะหน้านี้นะฮะ นะฮะหน้าที่สิบเอ็ดนะฮะ มติชนลงให้เนี่ยแล้วผมนั่งลองอ่านดูโฆษกศาลยุติธรรมชี้แจงเกี่ยวกับคดีอากง นะฮะว่าทำไมมีคำพิพากษาออกมาในลักษณะนั้น แล้วก็บอกว่า คดีอากงเป็นแค่ปฐมบท นะฮะเป็นแค่ปฐมบทในการพิสูจน์ความผิดหรือบริสุทธิ์ของจำเลยตามครรลองแห่งเสรีภาพที่กฎหมายเปิดช่องไว้ นะครับอันนี้ผมก็แนะนำให้ลองอ่านดูคือตอนนี้มันเป็นเรื่องของการถกเถียงกันทางวิชาการในสังคม ก่อนที่จะนำไปสู่การปฏิรูปกฎหมายนี้ โดยที่ยังไงยังไงก็ต้องเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งแม้กระทั่งโฆษกศาลยุติธรรมเขายังบอกเลยว่า ถ้าสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่าล้าสมัยไม่เหมาะสม สามารถแก้ไขปรับปรุงและยกเลิกได้ ศาลเป็นเพียงผู้ใช้กฎหมายตามเจตนารมณ์ที่สภานิติบัญญัติตราขึ้น นิดเดียวนะฮะกฎหมายฉบับมาตราหนึ่งหนึ่งสองในโทษสามปีถึงสิบห้าปีอันนี้ไม่ได้ตราขึ้นจากสภานิติบัญญัติแต่ว่า เสนอขึ้นมาจากคณะรัฐประหารใน ช่วงหกตุลาคมสองห้าหนึ่งเก้า นะครับแต่พูดถึง เรื่องนี้เนี่ยถ้าจะพูดให้ครบเนี่ยต้องไปฟังมุมมองของ คนที่เห็นว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองควรจะแก้ และเขาเสนอในมุมที่ว่าจริงๆแล้วควรจะแก้เพื่อที่จะรักษา ความ รู้สึกของประชาชน ที่รักและเทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์ คุณทฤษฎีณพัทลุง ให้สัมภาษณ์ทาง Voice ที วี เรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ลองฟังดูนะครับ
สมมติว่าเรามีคนอยู่สามกลุ่มนะฮะคือกลุ่มที่จงรักภักดี กลุ่มที่ เฉยๆแล้วก็กลุ่มที่ไม่จงรักภักดี คนที่จงรักภักดีเนี่ยพอเห็นรูปตัดต่อรูปอะไรปุ๊บเนี่ยถามว่าเขาโกรธไหมก็โกรธแล้วก็คือไม่อยากเห็นน่ะ แต่ไม่อยากเห็น เอ่อ แล้วแต่พอเห็นรูปนี้แล้วถามว่าเอ่อรักพระมหากษัตริย์น้อยลงไหมคำตอบก็คือไม่ไม่น้อยลงแถมเผลอๆรักมากขึ้นด้วยเพราะมีคนมารังแกคนที่รักแล้วก็ต้องรักมากขึ้นหรือว่ามีความรู้สึก อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเพราะงั้นในเรื่องฐานของคนที่จงรักภักดีเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องไปห่วงว่าว่ามันจะน้อยลงอ่ะคือถ้าเกิดเขาจะโดนเป่าหูหรือโดนอะไรเนี่ยมันก็ จำนวนมันน้อยมากนะฮะ ที่จะโดนที่จะเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นตรงนี้เราไม่ต้องเป็นห่วงเพราะงั้นที่เราต้องเป็นห่วงเนี่ยในเรื่องของการที่ว่าจะปกป้องสถาบันไม่ให้สั่นคลอนทำยังไงเราก็ต้องไปดูในกลุ่มของคนที่เฉยๆกับสถาบัน ทีนี้ถามว่าอ่ะทำยังไงให้กลุ่มที่เฉยๆเนี่ย เขาอาจจะไม่เอียงไปทางจงรักภักดีแต่ทำไงไม่ให้เขาเอียงไปทาง ต่อต้านสถาบัน ซึ่งอันนี้ตอบได้ง่ายๆและทุกคนก็คงจะเห็นชัดเจนในตรรกะในตรงนี้ก็คือว่าถ้ามีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เขาเขาเฉยๆกับสถาบันอยู่เนี่ยพอเขาได้ยินข่าวว่าอ้าวไอ้นี่โดนติดคุกไปแล้วยี่สิบปีอันนี้โดนสองปีครึ่งอันนี้โดนนี่ไอ้นี่โดนจับแต่ละคดีนี่ คนที่เขาเคยเฉยๆอยู่เขาก็พานไปโทษสถาบัน ก็เลยเอ่อแล้วก็คือตัวกฎหมายเขาก็ไม่พอใจอยู่แล้วไปโทษสถาบันอีกก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เริ่ม ไม่เอาเจ้าก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับเพราะงั้นอันนี้คือสาเหตุที่ผมเห็นว่าการที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยการที่กฎหมายนี้เป็นอย่างนี้อยู่ในขณะนี้เนี่ย น่าจะได้รับการแก้ไขเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่เขาเฉยๆเนี่ยเอียงไปในฝั่ง ฝั่ง ที่ไม่เอาเจ้าซึ่งผมมองว่านั่นแหละคือการปกป้องสถาบัน
คือการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับฝ่ายที่
จริง
เทิดทูน นะและสนับสนุนในการรักษาสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ ในรูปแบบปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นมุมมองคุณทฤษฎี ณ พัทลุงผมแนะนำให้ไปฟังเต็มๆในเว็บไซต์ของ Voice ที วี พูดถึงเรื่องนี้แตะไทยรัฐนิดหนึ่ง issue ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ฮะคดีอากงอากงถูกจำคุกยี่สิบปีไม่เป็นข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐพาดหัวแบบนี้ไม่เป็น ทั้งทั้งที่อากงถูกจำคุกคุณอำพลเนี่ยนะฮะถูกจำคุกยี่สิบปีมากกว่าดาตอร์ปิโด แต่ว่าดาตอร์ปิโดถูกจำคุกสิบห้าปีเป็นข่าว เหตุผลคืออะไร เหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดคนส่วนใหญ่เห็นดาตอร์ปิโดถูกจำคุกเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรอกเพราะว่าถ้าแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเดี๋ยวจะมีอย่างดาตอร์ปิโดมากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณเอาเรื่องของอากงมาพาดหัวหน้าหนึ่งอย่างนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่เขาจะสงสาร แล้วเขาจะบอกว่าเฮ้ยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันโหดเหี้ยมเกินไป นะฮะกระบวนการยุติธรรมพิจารณาคดีมีปัญหา ต้องแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองอันนี้ไม่แฟร์ คือพูดง่ายๆการที่สื่อนั้นเลือกที่จะเล่นเรื่องดาตอร์ปิโด และเลือกที่จะไม่เล่นเรื่องอากง สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของสื่อสำนักนั้น ที่จะให้มีการแก้ไข หรือในกรณีนี้ ไม่ให้แก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของประมวลกฎหมายอาญา เพราะฉะนั้นกองบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับนั้น มีส่วนร่วม ในการที่จะริดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนหรือจะเพิ่มสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน อยู่ที่กองบรรณาธิการของสื่อแต่ละสำนักนั้น มีวิธีที่เล่นบางประเด็น เพื่อให้คนนั้นรู้สึก ในความรู้สึกบางเรื่อง และไม่เล่นบางประเด็นเพื่อให้คนนั้นไม่รู้สึก ในความรู้สึกบางเรื่อง ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ส่วน Nation Weekend ก็ไปอี้แทนคุณเลยนะฮะ ซึ่งในภาพรวมเนี่ยถามว่ามีความสำคัญสำหรับ คือแน่นอนความขัดแย้งระหว่างบุคคลเกี่ยวกับธุรกิจใต้ดิน เกี่ยวกับการเมือง เกี่ยวกับความป่าเถื่อนของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นสำหรับหัวคะแนนอะไรเงี้ย มันเป็นประเด็นใหม่ไหมมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจในมุมที่ว่าจะจะทำให้ประเทศชาตินั้นเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะ มติชนสุดสัปดาห์ในวันนี้ก็ ไม่โดนฮะมติชนวีคเอนนี้ไม่โดน คือแน่นอนคุณเฉลิมเป็นจุดศูนย์กลางของการ การทำทุกสิ่งทุกอย่างที่รัฐบาลนี้ทำ ที่เป็นเรื่องเป็นราวแบบที่ทุกคนให้ความสนใจเนี่ยคุณเฉลิมเป็นจุดศูนย์กลางแต่ว่า อันนี้ก็ไม่โดนฮะ และพูดถึงไม่โดนเนี่ยนะฮะ ตกประเด็นในแบบที่ ไม่เข้าใจจริงๆก็คือสยามรัฐ น้ำท่วม เรื่องดีไม่ดี หรือผมมันตกประเด็นแต่ผมคิดว่าผมไม่ตกประเด็นนะฮะเพราะผมคิดว่าผม ผมตามประเด็นได้ในแบบที่โลกวันนี้เก็ตประเด็นโลกวันนี้บอกว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ภาพเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า ซึ่งเคยถูกจัดอันดับเป็นหนึ่งในสิบภาพช็อกโลกในเว็บไซต์ ท็อป เท็น ดอท เน็ต กระแสในแบบนั้นเริ่มถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าตอนนี้ เสร็จแล้วก็เตือนตอนข้างล่างบอกว่าอย่าลืมคนตายเมษาพฤษภาห้าสาม ก็น่าลองอ่านดูนะครับในโลกวันนี้วันศุกร์ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose สหรัฐอเมริกาเขาก็มีบทบาทในการ จัดสรรงบประมาณสำหรับสนับสนุนนโยบายบางนโยบายในบางประเทศนะครับในกรณีของประเทศยูกันดาและประเทศกานาเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาเริ่มที่จะเห็นแล้วว่ามีปัญหาในการ เหยียด กลุ่มคนที่มี ความรู้สึกทางเพศที่แตกต่างจากคนอื่นนะก็คือกลุ่มคนที่เป็นเลสเบี้ยนเป็นเกย์ผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงผู้ชายที่ชอบผู้ชาย บางทีคนที่แปลงเพศนะคนที่มีความรู้สึกทางเพศที่แตกต่างจาก ปกติแบบที่เป็นตามสมมติฐานของธรรมชาติคราวนี้ในความเป็นจริงนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ใน เฉพาะกานาและยูกันดาแต่ว่าบังเอิญในกานาและยูกันดามันเริ่มมีแนวคิดในการร่างกฎหมายและในกรณีของยูกันดานั้นผ่านไปแล้วด้วยซ้ำไปกฎหมายที่จะลงโทษคนที่เป็นเกย์ในแบบที่เด็ดขาดถึงขั้นจำคุก นะฮะและบางกรณีถึงขั้นรณรงค์ให้มีการใช้ความรุนแรงต่อชาวเกย์ในยูกันดาเป็นปัญหาใหญ่มากแล้วก็เกิดขึ้นจากกลุ่มที่เคร่งครัดศาสนาแล้วก็อ้างศาสนาในการ สร้างความเกลียดชังกับชาวเกย์ นะก็จะมี ชาวอเมริกันที่ไปอาศัยอยู่ในยูกันดาที่ไปปลุกกระแสนี่เหมือนกันตอนนี้รัฐบาลสหรัฐก็เลยให้ภารกิจใหญ่ของรัฐบาล ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐในการเข้าไปดูแลช่วยเหลือ นะฮะการรักษาสิทธิของชาวเกย์ในยูกันดาและกานาซึ่งตอนนี้ขอปรบมือให้กับสหรัฐอเมริกาเพราะว่าที่ผ่านมานี่เป็นปัญหาใหญ่ อเมริกานั้นเป็นประเทศที่ช่วยรักษาสิทธิ์ของประชาชน มาตลอดอย่างน้อยใน ใน rhetoric หรือในคำพูดถ้าคุณไปดูคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศฮิลลารีคลินตันและคำพูดของประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามาเนี่ยเขาเน้นย้ำในเรื่องของเสรีภาพของประชาชน เสรีภาพของสื่อ สิทธิพื้นฐานของมนุษย์คนหนึ่งสิทธิมนุษยชน หลักการขั้นพื้นฐาน ที่ คนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ควรจะมี ควรที่รับการปกป้อง อเมริกาเนี่ยโดย rhetoric โดยคำพูดที่ใช้เนี่ยเป็นอย่างนี้เสมอ แต่บางครั้งอเมริกาเลือกที่จะสนับสนุนประเทศที่ปกครองโดยระบบเผด็จการ แต่บังเอิญเนี่ย คนส่วนใหญ่ดันไม่ทราบ ว่าอเมริกานั้นมีนโยบายต่างประเทศแบบนี้ ก็เลยไปวิพากษ์วิจารณ์อเมริกาว่าโอ้ยถึงเวลามัวแต่ไปจุนจ้านเรื่องชาวบ้าน จริงอเมริกานั้นเขามีบทบาทสำคัญ ในการรักษาฐานอำนาจของเผด็จการทั่วโลก โดยเฉพาะเผด็จการในประเทศในตะวันออกกลางที่เป็นมิตรกับเขาอย่างใกล้ชิดทั้งๆที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอเมริกาเป็นประเทศที่ไม่ได้สนใจในการสร้างประชาธิปไตยทุกประเทศหรอก นะไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนั้นหรอกถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ปล่อยวาง แล้วเขาก็หายไป หรืออเมริกายุคนี้เปลี่ยนไป อาจจะเปลี่ยนไปจนถึงแค่เดือนพฤศจิกายนปีหน้าก็ได้ ถึงเวลาของช่วง Global Voices พูดถึงเรื่องของการรักษาอำนาจนะครับในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ถอนทัพออกจากอิรักเรียบร้อยแล้ว ข่าวคราวที่น่าสนใจก็คือจะมีเจ้าหน้าที่รัฐของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอยู่ในอิรักต่อไป นะครับแต่แต่ว่าไม่อยู่ในเครื่องแบบทหารนะฮะจะอยู่ในเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ปรึกษาของรัฐบาลใหม่ของอิรัก แต่ว่าก็มีอีกมุมหนึ่งนะฮะในการเสนอข่าวถ้าคุณไปดู New York Times เขามีข่าวคราวเกี่ยวกับโรงแรมฮะเป็น boutique hotel ฮะ โรงแรมบูติกเล็กๆนะนี่ห้องพักนะฮะ นี่เป็นห้องพักที่อยู่ในค่ายบุก้าบุก้าแคมป์ ในประเทศอิรัก ซึ่งเป็นที่พักพิงของทหารสหรัฐในช่วงที่ตอนนั้นเข้าไปรบ สู้กับฝ่ายกองกำลังของพรรคบาธของซัดดัมฮุเซน ค่ายบูก้าตอนนี้ถูกดัดแปลงให้เป็นโรงแรมที่พักอาศัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้าไป นะฮะทัศนศึกษา ในอิรักเข้าไปดูสภาพของประเทศหลังสงครามมาเก้าปีเนี่ย แล้วไปพักที่แคมป์บูก้าได้ห้องพักก็สวยๆสบายๆแบบที่ทหารสหรัฐเคยนอน นี่คือ boutique hotel โรงแรมใหม่ ที่ค่ายบูก้า ในประเทศอิรัก เข้าไปยึดอำนาจจากซัดดัมฮุเซน ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับชาวอเมริกันที่ต้องการเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรม ของอิรัก พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับ Daily Quote ของนายกกรีซ
How together. I think what we're seeing is the
ลูคัส ปาปาเดมอสนะฮะนายกกรีซบอกว่าการเคลื่อนไหวของเขา เป็นการเคลื่อนไหวเป็นการตัดสินอนาคตของเศรษฐกิจของประเทศ ไม่ใช่เฉพาะในปี สองห้าห้าห้า เท่านั้นแต่รวมทั้งทศวรรษเลย นะที่กรีซนั้นต้อง มีการปรับโครงสร้างงบประมาณครั้งใหญ่ แล้วก็กู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็สหภาพยุโรปนะครับจะมีผลไปถึงอนาคตของประเทศเขาเลยซึ่งก็พูดได้ถูก Daily Pick วันนี้จะพูดถึง Samsung Galaxy กับ iPad ของ Apple นิดหนึ่งฮะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สะท้อนถึงว่าการตัดสินจากศาลเนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เหมือนกันในทุกประเทศ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า กระบวนการยุติธรรมเนี่ย นะฮะถ้าคุณไปดูรายละเอียดของการพิจารณาคดีที่มาของคดีแล้วก็บทสรุปของผู้พิพากษาเนี่ย มันแตกต่างกันทั้งๆที่เนื้อหาข้อมูลนั้นเหมือนกัน ผมพยายามจะบอกว่าอะไร คือถ้าคุณดูในกรณีของ Apple และ iPad เนี่ยนะฮะ แล้วก็ Samsung Galaxy เนี่ยเขาฟ้องกันเขาฟ้องกัน Samsung ก็ฟ้อง Apple Apple ก็ฟ้อง Samsung Apple บอกว่า Samsung ไป copy เทคโนโลยี iPad ของเขา คดีที่ออสเตรเลียออสเตรเลียศาลสั่งห้ามไม่ให้ Samsung วางขาย Galaxy ห้ามไม่ให้ Samsung วางขายเพราะว่า Samsung ไป copy เทคโนโลยีของ Apple ที่สหรัฐ สหรัฐในศาลสหรัฐเขาบอกว่าวางขายได้ไม่เป็นไรเพราะว่า Samsung ไม่ได้ copy คดีอย่างเงี้ยเนื้อหาในการต่อสู้คดีจากทั้งสองบริษัทเหมือนกันไหมเหมือนกัน เรื่องของเทคโนโลยีมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าคำพิพากษาออกมาของประเทศหนึ่งบอกว่าอย่างหนึ่งของอีกประเทศหนึ่งบอกว่าเออวางขายได้สู้กันต่อไป มันอยู่ที่ discretion มันอยู่ที่ดุลยพินิจของผู้พิพากษา ว่าผิด หรือถูก มันอยู่ที่ พื้นกฎหมายของแต่ละประเทศ สิ่งที่ถูกในประเทศหนึ่งผิดในอีกประเทศหนึ่ง สิ่งที่ผิดในประเทศหนึ่งอาจจะถูกในอีกประเทศหนึ่ง ความจริงก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ย สิ่งนั้นมันถูกหรือมันผิด โดยที่คุณลบคำว่าประเทศทิ้งไป ลบคำว่าประเทศทิ้งไป Apple Samsung วางขายได้ไหม ทั้งคู่เนี่ย นั่นคือคำตอบที่คุณต้องหาในคดีต่างๆตอนนี้ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose พบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับอย่าลืมติดตาม Intelligence สวัสดีครับ
How the trajectory. I think what we're seeing is that the